สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพอดีวันนี้ฝนตกนะครับก็ ทำคลิป เกี่ยวกับการ หมักดินแล้วกันนะครับ วิธีการหมักดินเนี่ยนะครับ เป็น ขั้นตอนสำคัญนะครับในการที่เราจะปลูกต้นไม้ให้เจริญงอกงามนะครับก็คือวัสดุปลูก ทีนี้ เดี๋ยวผมจะบอกส่วนผสมนะครับ การหมักดินเนี่ยจะต้องหมักบางคนก็ถามว่าจะต้องหมักนานขนาดไหน ผมแนะนำอย่างนี้นะครับต้องหมักจนกว่าจะ เห็นหนอนนะครับ ต้องหมักจนเห็นหนอนเพราะว่าอะไรนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นหนอนเนี่ย หนอนก็อาจจะติด ไปกับ วัสดุที่เราไปปลูกต้นไม้แล้วหนอนตัวนี้มันก็จะกัดกินทำลายรากต้นไม้นะครับทำให้ต้นไม้นั้นแห้งเฉาได้นะครับ หมักก็เห็นหนอนแล้วก็ก่อนเอาไปใช้ก็จับหนอนออกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกส่วนผสมนะครับวิธีการผสมดินนะครับแล้วก็ท่านจะได้มีวัสดุปลูกที่ดีนะครับดีเหมาะสมกับพืชที่ท่านปลูกนะครับ ครับ นี่คือโฉมหน้าของหนอน นะครับที่ มัน จะอยู่ใน ปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้ต้องเอาออกนะครับ หมักจนเห็นหนอนนะครับแล้วก็จับหนอนออก หากระป๋องใส่ไว้เดี๋ยวนกก็จะมากินนะครับเป็นอาหารนกต่อไปนะครับ ครับทีนี้มาดูส่วนผสมนะครับผมใช้มะพร้าวสับเล็ก นะครับ ครึ่งกระสอบนะครับกับวงขอบขนาด80เซน ก็จะได้2วงพอดีนะครับชุดหนึ่งก็คือ2วง อันนี้มะพร้าวสับครึ่งกระสอบ แล้วก็แกลบขาว ครึ่งกระสอบ ใช้แกลบขาวนะครับแกลบดิบ ครึ่งกระสอบ แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกขี้วัวนะครับ1กระสอบ อันนี้คือ1ชุด คนให้เข้ากันแล้วก็รดน้ำ ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใช้น้ำ ฉีดนะครับ ให้ ชุ่มเลยนะครับให้ชุ่มเลย แล้วก็มีการกลับนะครับ อาจจะต้องกลับทุกวันในช่วงแรกนี้นะสัก 2-3 วัน หลังจากที่มันเข้ากันดีแล้วนะครับก็ดู ให้มันเปียกนะครับไม่ให้มันแห้ง หลังจากนั้นก็หมักทิ้งไว้ จนพบหนอน แต่ถ้าไม่พบหนอนนะครับภายใน2เดือนนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ ครับก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ ก็เอา เรียกว่าหัวเชื้อแล้วกันนะที่เราหมักไว้นะครับ เอามาผสม มะพร้าวสับละเอียด นะครับ สับละเอียดในอัตราส่วนประมาณ1:1นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปใช้ ครับด้านบนนี่จะเป็นที่เราหมักไว้นะครับ แล้วก็เอามาผสมกับ มะพร้าวสับละเอียด บางท่านอาจจะใช้สับเล็กนะครับ ครับสำหรับดินที่เรา หมักเองนะครับ ก็สามารถใช้ได้กับ ไม้กระถางเกือบทุกชนิดเลยเนี่ยผมลองมาใช้ กับกระท่อมนะครับใบ งามดีนะครับ ลองใส่กระท่อมดู นะครับใช้ปลูกกระท่อม ในกระถางก็งามนะครับ แล้วก็เป็น ไม้กระถางนะครับ ไม้กระถางเกือบทุกชนิดเลยนะครับใช้ได้หมด นี่เป็นไทรจีนนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ จะปลูกต้นไม้นะครับสิ่งแรกเลยที่จะต้องเน้นก็คือวัสดุปลูกนะครับโดยเฉพาะ ท่านที่ปลูก ต้นไม้ในกระถางเนี่ยดินวัสดุปลูกจะต้องมี อินทรีย์วัตถุหรือแร่ธาตุอาหารพืชนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นด้วยวัสดุปลูก ที่ดีนะครับต้นไม้ของเราก็จะเจริญงดงามนะครับดูสวยงามนะครับดูแล้วก็มีความสุขไปกับ ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้จบเรื่องของการหมัก ดินนะครับหรือวัสดุปลูกแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ